ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Fishinglands นะครับ เกมที่ออกแบบมาในรูปแบบ ทรี ดี สร้างโดยฝีมือทีมผู้พัฒนาชาวไทยนะครับ ออกแบบตัวละครให้สามารถเดิน วิ่ง เต้น และหัวเราะภายในตัวเกมได้นะครับ รูปแบบการเล่นเกมนะครับที่จะให้ผู้เล่นได้ทำการตกปลายังสถานที่ต่างๆ เพื่อรับความเพลิดเพลินนะครับ และก็รับรางวัลในแต่ละวันนะครับ ก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับเกม Fishinglands นะครับ เกมที่ถูกพัฒนาโดย Private Coding Company Limited นะครับ ตัวเกมนี้ออกแบบรูปแบบการเล่นเป็นแนว playtoearn นะครับ ที่ในตอนเริ่มเล่นนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องมี nft ของตัวเกมก่อนนะครับ จึงจะสามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้ โดย nft สามารถหาซื้อได้ใน Atomic Hub นะครับ หรือสร้างขึ้นจากเหรียญภายในตัวเกมนะครับ ซึ่งเหรียญของตัวเกมนะครับ ผู้เล่นสามารถหาได้จากการเทรดใน Algo Exchange นะครับ ก็ถ้าหากใครที่เป็นสายเกม Chain wax นะครับ ก็น่าจะไม่งงในส่วนนี้เท่าไหร่นะครับสำหรับเกม Fishinglands นะครับ จะให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นชาวประมงนะครับ ออกไปทำการตกปลายังสถานที่ต่างๆ ผู้เล่นนะครับสามารถมีอิสระในการเล่นเกมนี้ได้นะครับ ทั้งการตกปลาและนำไปขาย หรืออัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนแผนการเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับตัวเกมนะครับ โดยตัวเกมนี้นะครับรันอยู่บน waxchain ครับ ในการเริ่มเล่นเกม Fishinglands นะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องมี nft ของตัวเกมอย่างน้อย สอง อย่างนะครับ ก็คือตัวละคร และก็คันเบ็ดที่ใช้ในการตกปลานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ สามารถหาซื้อได้จากใน Atomic Hub นะครับ หรือสร้างโดยการใช้เหรียญของตัวเกมนั่นเองนะครับ และมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ คือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆใน Community นะครับ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ whitelist นะครับ ซึ่งสิทธิ์ whitelist นะครับใช้ในการซื้อของก่อนช่วงตัวเกมเปิดนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นนะครับมีตัวละครและก็คันเบ็ดแล้วนะครับ ในการตกปลาแต่ละครั้งนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องซื้อเหยื่อจากร้านค้าภายในตัวเกมด้วยนะครับ แต่ตอนแรกนะครับทางตัวเกมจะแจกเหยื่อให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ หลังจากเหยื่อที่ทางตัวเกมแจกให้นะครับ ผู้เล่นใช้งานหมดแล้วนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องซื้อจากตลาดภายในตัวเกมเท่านั้นนะครับสำหรับรูปแบบตัวละครภายในตัวเกมนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างน่ารักดีนะครับ สไตล์แบบออกไทยๆหน่อยๆนะครับ ก็ถ้าหากถอดหมวกออกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหัวจุกนะครับในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของเครื่องมือภายในตัวเกมนะครับ หรือคันเบ็ดนะครับ มีทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันนะครับ นั่นคือ Common Rare Legendary และก็ Mythical นะครับ ยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับ ผู้เล่นสามารถได้รับรางวัลมากขึ้นนั่นเองนะครับ และก็ยังมีแบ่งประเภทคันเบ็ดด้วยนะครับ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ นั่นก็คือ เอฟ เอส แอล เอฟ นะครับ เป็นคันเบ็ดที่ปลายคันเบ็ดนะครับ เป็นตะขอนะครับ ส่วนอีกอันนะครับ เอฟ เอส แอล เอส ที นะครับ ที่ปลายคันเบ็ดเป็นคล้ายๆแม่เหล็กนะครับ คิดว่าน่าจะเอาไว้ตกของเก่าที่อยู่ในแม่น้ำนะครับ ไม่น่าจะใช้ในการตกปลาเท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาดูตารางใน Whitepaper ได้นะครับ ว่าคันเบ็ดแต่ละอันนะครับ ใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ ได้รับรางวัลเท่าไหร่ แล้วก็เสียค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับ และระยะเวลาในการ cooldown ตกอีกครั้งนะครับ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างคันเบ็ด เอฟ เอส แอล เอฟ นะครับระดับ Common นะครับพลังงานที่ใช้ในการตกต่อหนึ่งครั้งนะครับอยู่ที่ สิบ พลังงานนะครับต่อการตก หนึ่ง ครั้งนะครับแต่ในตารางนี้นะครับได้โชว์ในส่วนของพลังงานสูงสุดนะครับซึ่งแต่ละคันเบ็ดนะครับพลังงานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถัดมานะครับในส่วนของรางวัลที่ได้รับนะครับระดับ Common จะอยู่ที่ สาม เหรียญนะครับต่อการตก หนึ่ง ครั้งนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นนั่นเองนะครับเช่น Mythical นะครับได้รับรางวัลค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดดไป แปดสิบเอ็ด เหรียญต่อการตก หนึ่ง ครั้งเลยนะครับซึ่งค่าซ่อมนะครับระดับ Common นะครับค่าซ่อมอยู่ที่ หนึ่ง เหรียญต่อการตก หนึ่ง ครั้งนะครับและระดับ Mythical นะครับค่าซ่อมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับก็ค่อนข้างโดดๆกับรางวัลที่ได้รับเลยนะครับซึ่งระยะเวลาในการ cooldown ทุกระดับนะครับจะอยู่ที่ หกสิบ นาทีนะครับก็ยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นนะครับและก็ค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าซ่อมนะครับก็ค่อนข้างเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ถือว่าคุ้มค่านั่นเองนะครับทางตัวเกมยังบอกอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าหากผู้เล่นใช้พลังงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับหรือตกครบ สิบสอง รอบนะครับจำเป็นต้องรอ cooldown นะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับจึงจะสามารถทำการซ่อมแซมเครื่องมือและทำการตกปลาใหม่ได้นั่นเองนะครับแปลว่าวันหนึ่งนะครับเราสามารถเล่นได้แค่ สิบสอง ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับคิดว่าดีนะครับจะได้ไม่เฟ้อสำหรับผู้เล่นนะครับจะได้พักผ่อนกันบ้างนะครับในส่วนของการ craft นะครับของตัวเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับใน Whitepaper เขาบอกไว้ว่าถ้าหากผู้เล่นนะครับจะทำการ craft เบ็ดตกปลาหนึ่งอันนะครับจำเป็นต้องมีวัสดุ สาม อย่างนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือไม้ รอก และก็เอ็นนะครับเพื่อนำมาใช้ในการ craft ของตัวเกมนั่นเองนะครับและในแต่ละวันนะครับผู้เล่นสามารถ craft ได้แค่ระดับใดระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับโดย Whitepaper บอกเอาไว้ว่าวันที่หนึ่งนะครับสามารถ craft ได้ระดับ Common นะครับวันที่สองนะครับสามารถ craft ได้ระดับ Rare นะครับวันที่สามนะครับสามารถ craft ได้ระดับ Legend นะครับและก็วันที่สี่นะครับสามารถ craft ได้ระดับ Mythical นะครับอันนี้นะครับยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับถ้าหากครบ สี่ วันแล้วนะครับจะวน loop กลับไปเป็นระดับ Common ใหม่ไหมนะครับเพราะทาง Whitepaper ไม่ได้เขียนเอาไว้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหาไม้รอกและก็เอ็นนะครับผู้เล่นสามารถหาได้จากการใช้เหรียญภายในตัวเกมซื้อได้นะครับยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งใช้เหรียญมากขึ้นนั่นเองนะครับขอยกตัวอย่างเป็นระดับ Common แล้วกันนะครับไม้ระดับ Common นะครับใช้ปลา สองร้อย ตัวนะครับแล้วก็เหล็ก สองร้อย อันในการ craft นะครับรอกนะครับใช้ปลา หนึ่งร้อย ตัวนะครับแล้วก็เหล็ก หนึ่งร้อย อันในการ craft นะครับสุดท้ายนะครับ เอ็น นะครับใช้ปลา สี่สิบ ตัวนะครับแล้วก็เหล็ก สี่สิบ อันในการ craft นะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับเก็บวัสดุ สาม อย่างนี้ครบแล้วนะครับก็จะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมในส่วนการ craft แล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับมีระบบการเฟ้อของเหรียญด้วยนะครับคือยิ่งผู้เล่นทุกคนนะครับ craft เบ็ดตกปลาออกมาเยอะมากเท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้ปริมาณการใช้วัตถุดิบหรือเหรียญของตัวเกมเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างระดับคันเบ็ด Common นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึง ห้าหมื่น คันเบ็ดนะครับใช้ปลา สองร้อย ตัว กับเหล็ก สองร้อย อันนะครับในการ craft นะครับ แต่ถ้าหากคันเบ็ดนะครับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คันเบ็ดนะครับจะใช้วัตถุดิบจากเดิมแบบคูณ สอง เลยนะครับ และก็คูณ สี่ แล้วก็คูณ หก ไปเรื่อยๆนะครับตามปริมาณคันเบ็ดที่ถูก craft ออกมาในระบบนะครับเพื่อลดปริมาณความเฟ้อของเหรียญนะครับจะได้ทำให้เหรียญของตัวเกมนะครับมีราคานั่นเองนะครับถือว่าตรงระบบนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่กระแสของตัวเกมจะรอดหรือเปล่านะครับอาจจะ craft ไปถึง ห้าหมื่น ก็หมดกระแสแล้วก็ได้นะครับยังไงก็ต้องพยายามดูกระแสของตัวเกมเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเหยื่อตกปลาของภายในตัวเกมนะครับมี สอง ระดับด้วยกันนะครับนั่นคือ Common กับ Rare นะครับโดยค่าใช้จ่ายระดับ Common นะครับอยู่ที่ หนึ่ง เหรียญปลานะครับส่วนระดับ Rare นะครับอยู่ที่ สอง เหรียญปลานะครับที่ต่างกันของเหยื่อนะครับคือโบนัสที่ได้รับนั่นเองนะครับระดับ Common นะครับโบนัสที่ได้รับจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสอง นะครับแต่ถ้าหากเป็นระดับ Rare นะครับโบนัสที่ได้รับจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่ นะครับก็ใครชอบแบบไหนนะครับสามารถเลือกซื้อมาใช้งานได้ตามใจชอบเลยนะครับในส่วนของเหยื่อตกปลานะครับก็ลองคำนวณความคุ้มค่ากันให้ดีตรงส่วนนี้ก่อนนะครับไม่ก็ลองเช็คดวงก่อนนะครับดวงดีอาจจะตกได้สี่รัวๆเลยนะครับยังไงก็ลองเช็คในส่วนนี้ก่อนนะกันนะครับในส่วนของแรมภายในตัวเกมนะครับใน Whitepaper ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้เลยนะครับก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของการฝากและการถอนของตัวเกมนะครับในส่วนของการฝากนะครับทางตัวเกมบอกว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมในการฝากเลยนะครับแต่ถ้าในกรณีการถอนนะครับจะเสียค่าธรรมเนียมขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับใช้ได้แค่กรณีการถอนครั้งแรกเท่านั้นนะครับหลังจากที่ทำการถอนครั้งแรกไปแล้วนะครับจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งค่าธรรมเนียม หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะอยู่เป็นระยะเวลา หก ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าหากผู้เล่นนะครับทำการถอนในช่วงระยะเวลา หก ชั่วโมงนี้นะครับระบบจะทำการนับระยะเวลาใหม่นะครับหลังจากที่ถอนเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับแปลว่านะครับถ้าหากผู้เล่นต้องการถอนถูกๆนะครับควรปล่อยให้ระบบสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะได้ค่าธรรมเนียมในการถอนที่ถูกที่สุดนะครับวัดดวงกันสุดๆไปเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับ tokenomics ของตัวเกมนี้นะครับเป็นรูปแบบเกม สอง เหรียญนะครับนั่นก็คือเหรียญปลากับเหรียญเหล็กนะครับสำหรับเหรียญปลานะครับใช้สำหรับการ craft อุปกรณ์นะครับและก็ทำการซ่อมอุปกรณ์นั่นเองนะครับสามารถหาเหรียญได้จากการใช้คันเบ็ดตกปลานะครับในส่วนของเหรียญเหล็กนะครับใช้สำหรับการ craft อุปกรณ์นะครับและก็ทำการซ่อมอุปกรณ์เช่นกันนะครับสามารถหาได้จากคันเบ็ดแม่เหล็กนั่นเองนะครับสำหรับ total supply ของ สอง เหรียญนี้นะครับทางตัวเกมยังไม่มีรายละเอียดอะไรในส่วนนี้มากมายเลยนะครับเอาเป็นว่าค่อยดูทีหลังนะครับตอนตัวเกมเปิดอีกทีนึงนะครับ สำหรับ roadmap ของตัวเกมนี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเฟสที่สองนะครับจะมีกิจกรรมแจก whitelist นะครับใน Discord ของตัวเกมและก็กิจกรรมต่างๆใน Discord ของตัวเกมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการขาย nft ต่างๆของตัวเกมด้วยนะครับซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะเปิดให้เล่นจริงในช่วงเฟสที่สามนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าประมาณเดือนไหนนะครับแต่สำหรับตัวเกมนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะทีมผู้พัฒนานะครับเป็นคนไทยนะครับและรูปแบบการออกแบบตัวละครนะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับยังไงถ้าหากใครที่ชื่นชอบเกมแนวตกปลานะครับก็ลองลองส่องๆติดตามข่าวสารของตัวเกมเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมต่างๆของตัวเกมใน community นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย